แล้วตอนกลางคืนนี่รถเก๋งเขาเป็นอะไรชอบแว้น
ไปจ้ะ เลี้ยวเข้าซอยกันตนาจ้ะ ไปตลาดล่ำซำจ้ะ
มันขึ้นมาอยู่สอง
ตลาดล่ำซำจ้ะ นี่เลยจ้ะ มาร้านนี้เลยจ้ะทุกคน เจ๊รักข้าวแกงใต้ ร้านใหญ่ร้านโต ร้านใหญ่ร้านโต ร้านดัง นี่ อร่อยทุกคน วันนี้เราพามากินของเด็ดของดัง ตลาดล่ำซำ หิวไม่ไหวแล้ว ไปที่อื่นต่อไม่ไหวแล้ว มานี่เลยจ้า เจ๊รักข้าวแกงใต้ โอ้ สวัสดีค่ะ ปึ๊บ นี่จ้าทุกคน เจ๊รักแกงใต้จะเจ๊รักแกงใต้ น้ำพริกกะปิ มาเพื่อสิ่งนี้ ไหว้พระเสร็จแล้วก็ต้องมากิน แม่งอยากไปกินนะ กินนี่แหละ เป็นไงสุดยอดลง น้ำพริกกะปิอร่อยมาก แอบชิมของแม่ มาจริงจัง
กินของเขา
ใหญ่ขนาดไหนอะเจ๊รักแกงใต้ดูเอาว่าฉันหลอยกลับมาบ้านเยอะขนาดไหน ของโปรดฉันนี่ต้มยำขาหมู หมูกรอบพริกเกลือ ผัดวุ้นเส้น น้ำพริกอ๋อรอดตายแล้วเว้ย ของเด็ดของดัง บ้านอยู่บางพลี ไปซื้อแกงบางใหญ่ เสีย